ปลาอะไรวะ หลุดนะ อย่าหลุดนะ อุ้ย มาแล้ว อันนี้ กินพร้อมกันเลยครับ สายๆมาสับไม่ได้พักเลยครับ โอ้ ตัวเนี้ย อุ้ย
Wow.
ตัวสวยครับนะฮะ
โอ้น้าแดงวัดเอาวัดเอาเลยครับแล้วนะ
หมายนี้มีทีเด็ดครับ เอาเรื่องเลยครับนะนะ ครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาสหายสายคลองนะครับพี่น้องนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้ ไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่ได้ออกหมายมาร่วมเดือนแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ ว่างแล้วพานาน้ามาออกหมายนะครับ มาลองดูที่หมายคลองหนึ่งนะครับตรงแถว โรงเรียนเสริมมิตรนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็หมายคลองนี้ผมยังไม่เคยมาลงนะครับ แต่ก่อนเนี่ยน้ำมันแห้งแล้วก็มันไม่มีร่มด้วยนะครับแต่วันนี้ ลองมาตกดูนะครับสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับว่าจะพอมีปลาตัวสวยๆให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับ ก็ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ครับก็มากับเหยื่อสำเร็จเหยื่อลุงวินเหมือนเดิมนะครับ ก็หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปได้เลยนะครับก็ง่ายๆครับผสมน้ำหน้าหมายตกได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับเหยื่อลุงวินนะครับ ก็เสียงรถอาจจะดังวุ่นวายนิดนึงต้องขออภัยนานาด้วยนะครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับห้าคันวันนี้ก็ เตรียมเป็น อ่าอุปกรณ์ชุดจิ๋วนะครับชุดหน้าเล็กตะกร้อเล็กนะครับตะกร้อจิ๋วเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับกินุเกี่ยวเม็ดโฟมเล็กนะครับก็ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับว่าจะ พอมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับเป็นคลองธรรมชาตินะครับเดี๋ยวยังไงผมจะปักหมุดไว้ให้อีกทีนะครับ สำหรับหมายนี้ก็ยังไงก็ฝากนานานะครับกดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเรื่อยๆของผมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวลงเบ็ดเดี๋ยวให้นานาดูสภาพหมายนะครับน้ำก็จะออกขุ่นๆนิดนึงเพราะว่าเขาเปิดน้ำมาจากประตูน้ำนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็จอดรถริมถนนอย่างนี้เลยนะครับก็เสียงดังนิดนึงหมายก็ประมาณนี้นะครับ นู้นครับน้าแมวเจอน้าแมวพอดีครับน้าแมวตกอยู่ฝั่งนู้น โอเคครับเดี๋ยวมาลงไม้แรกกันเลยเดี๋ยวมาตามลุ้นกันดูครับ เก้าโมงยี่สิบครับนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันขาดไปหนึ่ง <laughs> เกี่ยวไกด์นะครับ เดี๋ยวต้องมัดใหม่ นี่มาแล้ว ตัวตัวพอ ไซส์ปลาเค็มนะครับ สามนิ้ว เก็บไว้ก่อนครับนะ ลอยมาแล้ว ปลาเค็มอีกหนึ่งแต้มครับนะ แต้มครับ เลยนะ เอาละคันนี้ โอ้โหลอย ตัวไซส์ปลาเค็มครับ ปลาอะไรวะ โอ้ยว่าแล้ว ต่ำเมี่ยมเลย โอ้โห ตัวเบลอเลยครับนะ ว่าแล้วทำไมมันสู้ ชักเกอร์ครับ โอ้ ตัวเนี้ย อุ้ย ตัวสวยครับนะฮะมาหนึ่งแต้ม โอ้โหกินหางมากครับ ตัวนี้สวยเลยอุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด มาแล้วตัวสวยครับตัวสวย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อุ้ย มาแล้วครับตัวสวยโอ้โหฝ่ามือครับ นะ สวยเลยสวยเลยตัวนี้ สายๆมาเริ่มตัวงามขึ้นมาแล้วครับ ยอด อยู่ไหม นิลน้อยอีกหนึ่งแต้ม ตัวนี้ตัวนี้ ไม่มาดิ ว่าแล้วไม่หนัก ช็อกเกอร์กับปลานิลครับ ปลาทูปลาทู กินรัวๆเลยครับ ตอนนี้ฟ้ามืดมาแล้วเมื่อกี้แดด แดดแทบไม่มีที่อยู่เลยครับ นานๆที่จะมาตกต้องพกร่มมาด้วยนะครับผมไม่มีร่มนะครับไม่รู้ว่า จะสู้แดดได้ถึงตอนไหนนะครับ สายหย่อนไปแล้ว ปลาเกลืออีกหนึ่งแต้มครับ คันนู้นคันนู้นกินคันนู้นกินครับ กินพร้อมกันเลยครับ ปลาเกลือปลาเกลือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อุ้ยลากคันเลยครับ ใสขนาดนี้ ปลาเค็มลากคันเลย แต้ม ตัวสวยตัวสวย อุ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยเกือบหลุดครับตัวสวยอยู่ครับ ครับนะ สายๆมาปลาก็เริ่มกินนะครับช่วงห้าโมงขึ้นมาครับ ช่วงที่มันลงตอนเช้าเก้าโมงกว่าสิบโมงกว่านี่ถือว่ากินห่างมากเงียบเลยถึงเงียบเลยนะครับ ปลาเริ่มกินตอนประมาณสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงนะครับก็ได้มาหลายแต้มเลยนะครับ พอมีตัวสวยอยู่นะครับนะนะ คันแรกคันแรกสายหลงครับ ส่วนมากก็จะเป็นไซส์นี้ครับไซส์ปลาเค็มสามสี่นิ้วก็มีตัวสวยบ้างปลาโคนกันมานะครับ คลองธรรมชาติเนาะ เล็กจัด โอ้ ลอยมาเลย โอ้ สายๆมากินดีมากครับ นิลน้อยไซส์งามๆ โอ้ตัวเล็กลงเล็กลง ไหม ตัวดีขึ้นมาหน่อยครับ โอ้เมื่อกี้ตัวเล็กมากต้องปล่อยครับ แต้ม เกือบหลุดครับ เกือบหลุดเกือบหลุด มาอีกแล้วคำนี้ เพิ่งตีลงไปเองครับ ตรงนี้ตีไปมันติด ดึงขึ้นมาดูดิ เอ้า โอ้กินตอนไหนล่ะตะเพียนปล่อยไป เพิ่งตีลงไปเองนะครับติดแล้วก็ดึงขึ้นมา ครับนะนะตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วครับ โอ้ปลากินตลอดนะครับช่วงสายๆมาปลากินดีครับ แต่ผมไม่ไหวแล้วร้อนมากครับไม่มีร่มเลยครับ ผมว่าจะเก็บของกลับแล้วครับก็ ตกปลาประมาณสามชั่วโมงนะครับเก้าโมงครึ่ง สิบเอ็ดสอง เที่ยงครึ่งประมาณสามชั่วโมงนะครับ ก็ มีตัวสวยๆให้ ขึ้นมาอยู่นะครับก็หมายนี้ก็เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ครับมาลองดูกันครับ แต่แนะนำว่าต้องเตรียมร่มมาให้ดีครับ ว่าถ้าสายแล้วปลากินนี่ อย่างผมเนี่ยสู้แดดไม่ไหวครับ แค่นี้ก็น่าจะ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานหมายคลองหนึ่ง เดี๋ยวโรงเรียนสืบมิตรนะครับ ตรงนี้หลังโรงเรียนสืบมิตรเลย นั่นๆปลากิน กลับแล้วน้าแมว น้าแมวก็กลับแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานครับนะนะหมายคลองหนึ่งหลังโรงเรียนเสริมมิตรนะครับ
โอ้แสดงวัดเอาวัดเอาเลยครับแล้วนะ
ไม่ไหวปลากินตลอดนะแต่ว่า เออส่วนมากจะเป็นปลานิลไซเว่นนะครับ แล้วก็ผมร้อนด้วยไม่ไหวสู้ไม่ไหว นี่ครับ
โอ้ ตัวสวยได้ตัวสวยด้วยอ่ะ
อ่ามีตัวสวยอยู่ครับ
เดี๋ยวอยู่ขนาดไม้หลังผมแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าตัวสวยๆเยอะนี่เอาเรื่องเลยครับนะ มีตัวสวยอยู่สองสามตัวครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมนะครับ ช่องน้ำแมวครับ
ครับผม
แมวกินปลา
แมงปลา Channel ครับ
โอเคครับฝากกดติดตามให้น้าแมวด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเก็บของกลับแล้วไม่ไหวร้อนจัด
ร้อน ผมก็เก็บของแล้วไม่ไหวร้อน
ไม่มีร่ม ตัวสวยอยู่นะ มีตัวสวยอยู่ เดี๋ยวให้นานาดูครับ กี้ก็ปลายังกินอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ตัวสวยเอาเรื่องเลย หมายนี้มีทีเด็ดครับ
Fishing man.